ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาแก้วนะครับ หรือ วัดศรีรัตนคีรีนะครับ ก็ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่อุโบสถนะครับบริเวณพื้นที่อุโบสถนะแล้วตรงนี้จะเป็นเขานะครับ ลูกไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าเขาแก้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตำนานของลพบุรีนะครับ ตอนเจ้ากงจีนนะที่เจ้ากงจีนเนี่ยล่องเรือสำเภามานะครับ เพื่อมาขอนางนงประจันนะครับ แล้วก็ถูกจระเข้นะครับ ทำให้เรือล่มนะฮะจระเข้ยักษ์นะฮะก็ซึ่งเป็น คนรักของนางนงประจันได้แปลงร่างเป็นจระเข้ยักษ์นะแล้วก็ขัดขวางเรือสำเภาเพื่อมาสู่ขอนางนงประจันนะครับ ก็ทำให้เรือล่ม พอเรือล่มเนี่ยพวกแก้วแหวนเงินทองเนี่ยก็ คือลอยมานะครับ คืออยู่ลอยมาเรื่อยๆ แล้วก็จมลงที่บริเวณตรงนี้นะครับ กลายเป็น เขาแก้วนะ ก็เป็นที่ตั้งของวัดเขาแก้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เราเดินขึ้นไปชมด้านบนด้วยครับ ก็เป็นภูเขาลูกไม่สูงนะฮะเล็กๆนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ พอดี ด้านล่างนะครับ มีงาน พิธีฉลองพัดยศนะครับของเจ้าอาวาสนะครับ ครับพอขึ้นมาด้านบนนะฮะก็จะเห็นขุนเขานะครับ ที่เมืองลพบุรีนะครับ ยาวไปนะครับ ทอดยาวไปเรื่อยๆเลย คราวนี้เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับโอ้โหลมแรงดีครับ อาจจะมีเสียงลมนะ มีวิหารด้านบนด้วยครับบนเขาแก้วครับ นี่เป็นพระเจดีย์ครับ ตรงนี้ภายในวิหารนะครับเดี๋ยวมากราบพระพุทธรูปกันนะครับ โอ้ลมเย็นดีจริงเลยครับวันนี้ ครับก็เดินลงจากเขาแก้วแล้วนะครับ ก็เรื่องราวเนี่ยก็อยู่ในตำนานของเมืองลพบุรีนะตอนเจ้ากงจีนนะครับถ้าเกิดว่า จะอ่านเรื่องราวแต่ต้นนะครับก็ผมจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับบน YouTube นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาดูที่คลิปนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะยังไม่เข้าใจว่าตำนานเจ้ากงจีนนี้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องราวเล่าขานกันมาต่อเนื่องกันมาแล้วเกิดภูเขาต่างๆนะครับแล้วก็มีวัดบริเวณนั้นนะครับซึ่งตั้งมาทีหลังนะครับแล้วก็ตั้งชื่อสอดคล้องตามตำนานนะอย่างเช่นตรงนี้ก็คือวัด เขาแก้วนะครับ นะฮะก็ จะเป็นตามตำนานว่าทรัพย์สินนะครับสินสอดเงินทองที่เจ้ากงจีนล่องเรือสำเภามาเนี่ย จมลงนะฮะแล้วก็แก้วแหวนเงินทองเนี่ยลอยมานะครับมาจมบริเวณนี้นะครับเกิดเป็นภูเขาขึ้นเลยเรียกว่าเขาแก้วนะ